สวัสดีค่ะ พบกับไม้นะคะ เจ้าหนูจำไมแห่งการลงทุน ทุกคำถามที่สงสัย เจ้าหนูจำไมจะค้นหาคำตอบให้กับทุกคนเอง เจ้าหนูจำไมสงสัยจังเลยค่ะ ว่าโปรแกรมออนไลน์ที่เอาไว้ซื้อขายหลักทรัพย์เนี่ยมันมีอะไรบ้างคะ คุ้นๆว่ามันชื่อว่า Streaming หรือเปล่า แต่เอ๊ะปุ๊ดช้าแล้วเจ้าตัว Streaming เนี่ยค่ะ มันคืออะไร เอาไว้ใช้ทำอะไรบ้างคะ มีการใช้งานเบื้องต้นยังไงบ้าง กูรูช่วยตอบหน่อยค่ะ
วิสัชนา อุปกรณ์การซื้อขายหุ้นนะคะ ซึ่งมักจะนิยมใช้ Streaming ในการซื้อขาย หลังจากที่เรา login เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเจอหน้าตางงๆ หลาย ๆ หน้าต่างเลย แต่ว่าหน้าต่างที่เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้จริง ๆ นะคะ มีอยู่ไม่กี่หน้าต่าง อันแรกนะคะ ภาพรวมตลาดเซ็ตก็จะบอกว่าทั้งวันหุ้นที่อยู่ในตลาดทั้งหมดเนี่ยมีการซื้อขายสรุปแล้วเนี่ยบวกไปเท่าไหร่ทั้งตลาด อันดับที่ สอง Watch List มันก็จะอยู่ใน Favorite ของเรา ใน Favorite ของเราก็จะสามารถตั้งได้อย่างเช่นเวลาเราทำการบ้านมาแล้วใช่ไหมคะว่าเราสนใจหุ้นตัวไหน ถ้าสมมติมี สี่ ตัวเราก็ add ไปเลย สี่ ตัวนะคะ หลังจากที่เป็น Favorite แล้ว แต่เราอยากรู้ว่าทั้งวันเนี้ยหุ้นที่ติดอันดับ ranking สูงๆเนี่ยเขามีอะไรบ้างเราก็ไปตรงเซตมันก็จะมีให้เราเลือกก็จะมี Top Value Top Value คืออะไร ก็คือมูลค่าการซื้อขายทั้งวันในตลาดสูงสุด Top Volume Volume ปริมาณการซื้อขายของตลาดหุ้นทั้งหมด อันดับที่ สาม ก็จะเป็น Top Gainer ก็จะเป็นส่วนต่างของราคาที่สูงที่สุดทั้งตลาด Top Loser ก็จะเป็นส่วนต่างของราคาที่ต่ำที่สุดทั้งตลาดทั้งวัน อันสุดท้ายที่จำเป็นจริงๆ ก็จะเป็น Top Swing ก็จะเป็นส่วนต่างของหุ้นที่มีการเหวี่ยงมากที่สุดเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยนะคะ หน้าถัดไปก็จะเป็นหน้าของ Quote ก็จะเป็นหุ้นที่เราโฟกัสและว่าเฮ้ยตัวนี้เราสนใจและเริ่มจะทำการ action และเริ่มเข้ามาในโซนที่เราจะต้อง action แล้ว ในหน้านั้นก็จะมีบอกทั้ง Bid Offer Volume หน้า Bid แผ่น bid เอาไว้เอาหุ้นที่เป็น favorite ของเรามาใส่ไว้เพื่อที่จะดูปริมาณการซื้อหรือปริมาณการขายหรือที่เราเรียกแทนกันว่า Bid Offer ว่าอยู่ตรงไหนแล้วใกล้ๆกับราคาที่เราต้องการจะซื้อหรือขายหรือยังนะคะ และหน้าสุดท้ายเลยก็คือ Ticker จะเป็นการดูออเดอร์การ match ของทั้งตลาดเลย
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นคำตอบที่ดีจริงๆเลย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจ้าหนูจำไมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย